ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้ทำเกษตรกรรมครับ นานแล้วไม่ได้เจอกันนะครับหลายแท็กที่ผ่านมา ยังไม่ได้ออกอากาศครับ กำลังเก็บประมวลภาพ หลายแปลงหลายที่ครับซึ่งถ้าหากเข้าระบบที่สมบูรณ์แล้วก็ ทำตามระบบของเราที่ถูกต้องครับเราจะอัพ YouTube ให้นะครับ ครับวันนี้โครงการพริกไทยเงินล้านซีลอนพีพีครับเราพามาเยี่ยมชมแปลง พริกไทยในเครือข่ายของเรานะครับที่ถึงระยะเวลาที่กำหนดต้องเก็บ เข้าสู่ตลาดแล้วนะครับ วันนี้ครับตลาด ผักผลไม้สดแมคโครนะครับโคมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปครับ เราจะ นำผลผลิตพริกไทยอินทรีย์ของเราครับเข้าสู่ระบบการตลาดของ แมคโครทั้งปีนะครับ แปลงนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าไร่นะครับเจ็ดสิบกว่าไร่ก็จะเลี้ยงเราได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ จากนั้นก็ไม่พอนะครับเราต้องการเราต้องการทั้งหมด สองพัน ไร่ ถึงจะพอป้อน ทุกตลาดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ซีลอนพีพีครับเรา ไปเปิดตลาด ไทยซีเล็กเพิ่มอีกตลาดหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เป็นทางเลือกให้กับมวลสมาชิกเกษตรกรของเราที่ร่วมโครงการนะครับ ซีลอนพีพีครับไม่ ไม่ได้ปิดกั้นหรือแล้วไม่ได้ไม่ได้อ่าไม่ได้มีอะไรที่ยากจนเกินไป เพียงแต่ว่าการทำระบบฟาร์มของพวกเรา ที่จะมาร่วมกันนะครับจะต้องมีการ พี จี เอส พื้นที่หรือสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า สมมติว่าเราจะปลูกพริกไทยกันเนี่ยครับพันธุ์ท่านมาจากไหนเป็นอินทรีย์หรือเปล่าพื้นที่ท่านนั้นนะครับ ตรวจสอบว่ามีสารพิษตกค้างไหมนะครับ ถ้าหากว่าเรา ผ่านขั้นตอนตรงนี้ครับเราก็สามารถร่วมโครงการกับ พริกไทยเงินล้านซีลอนพีพีหรือโครงการพริกไทย พริกไทย ไทยสู่ครัวโลกนะครับ แล้วก็ ผมกำลังเปิดโครงการใหม่ชื่อโครงการเกษตรอินทรีย์ ไทยมุ่งสู่ครัวโลกก็จะนำพืชหลายอย่างที่เป็นพืชสวนครัวพืชที่เป็น อาหารกับมวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้นะครับเราก็จะ นำเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเรา พามาเยี่ยมชมระบบการทำฟาร์มอินทรีย์ของเราครับโดยเฉพาะการทำ ดูแลต้นนะครับดูแลผลผลิตดูแลผลิตผลนะครับ ซึ่งต้นนี้ครับจะออกหลายรุ่นมากนะครับ กะแล้วประมาณสี่รุ่นทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่รุ่นที่สองครับรุ่นแรกเราเก็บไปแล้วนะครับตันตันกว่านะรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สาม นี่รุ่นที่สี่ครับ แล้วจะมีหลงหนึ่งรุ่นที่ห้าคือรุ่นนี้นะครับ เพราะนั้นครับซีลอนพีพีครับเราทำเป็น ดูแลกันเป็นระบบ อินทรีย์แล้วก็ส่งผลให้เป็นทวายหรือว่าออก ให้ผลผลิตทั้งปีนะครับ ส่วน ที่ผ่านมาก็มีหลายคอมเมนต์ครับหลายผู้คนบอกว่าถ้าทำเกษตรอินทรีย์ ปุ๋ยที่นำมาใช้รองพื้นหรือใช้กับต้นก็ต้องเป็นงัวต้องกินหญ้าอินทรีย์ด้วย ปกติแล้วงัวที่เรานำมา มูลสัตว์มูลงัวที่งัวนะที่เรามาใช้ในฟาร์มนะครับเราจะใช้ฟาร์มที่ที่เขาที่เขามีการปลูกหญ้าเอง นะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วขี้งัวนี่ต้องหมักก่อน หมักจนไม่ได้เชื้ออินทรีย์ครับถึงจะเอามาใช้ในแปลงไม่นั้นมันจะเค็มเกินแล้วมันจะทำให้ ทำให้ พริกไทยเราเสียหายนะครับแล้วหญ้านะครับเราจะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะเห็นไหมครับเห็นว่ามันรก รกยาวเป็นธรรมชาติ หญ้านี้ก็คือไม่ใช่วัชพืชนะครับจะเป็นพืชคลุมดินตัวหนึ่งนะครับซึ่ง จะเป็นการรักษาอุณหภูมิให้กับพื้นแปลงของเรามันจะไม่ให้มันร้อนเกินไป จากนั้นครับเราถ้าหากมันยาวขึ้นมารบกวน ต้นพริกไทยเราเราก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเอ็นนะครับนะครับตอนนี้อ่าตอนนี้ตัดละครับมาดูทางนี้ครับ นี่ เราจะใช้การตัดหญ้าเอานะครับ ตัดหญ้าเสร็จละ ส่วนหญ้าที่ตัดลงไปครับเราก็จะให้มันคลุมอยู่กับดินครับ แล้วก็เราก็จะ ให้มันย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยบำรุงดินไปในตัวนะครับ อันนี้เราปีนี้ครับเราจะให้เกษตรกรของเรานะครับเพิ่มทางเลือกคือการปลูกผลไม้แซมกับพริกไทยเราได้นะครับมีทุเรียนมีลองกองมีเงาะแซมกันไปนะครับเพราะว่า อนาคตข้างหน้าครับ เราจะเปิดโครงการเกษตรเงินล้านแล้วก็เกษตรอินทรีย์สู่ครัวโลกนะครับ โดยเราได้จอยกับ แมคโครแล้วเราจะนำพืชผักเข้าหลายตัวนะครับแล้วก็ ตลาดไทยซีเล็คครับซึ่ง ก็รองรับ กลุ่มเกษตรกรของซีลอนพีพีไว้นะครับว่าการทำฟาร์มของเราทุกคนครับเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับเราสามารถควบคุม คุณภาพแปลงควบคุมคุณภาพผลผลิตผลผลิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านสนใจโครงการของ ซีลอนพีพีหรือโครงการเกษตรฟาร์มเกษตรอินทรีย์มุ่งสู่ครัวโลกของเราก็ สามารถติดต่อหรือสามารถ โทรปรึกษาโทรคุยกันได้ครับ ซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์ครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ผมวิเชียรแสงพระเวทครับพร้อมจะให้คำปรึกษาและก็พร้อมจะให้ ความร่วมมือในการจะให้ท่านมาร่วมโครงการนะครับ ซึ่งคิดแล้วหากมีพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ไร่น้ำไม่ท่วม หรือหากเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเราก็จะมีพืชอีกหลายตัวให้ท่านทำ ส่งที่แมคโครทั่วประเทศแล้วก็ส่งที่ตลาดไทยซีเล็คไวๆนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมวลสมาชิกทุกท่านครับที่ ติดตาม YouTube ของพริกไทยเงินล้านเซเลพีแล้วก็ต่อไปจะมี สมาชิกร่วมโครงการ ฟาร์มเกษตรอินทรีย์มุ่งสู่ครัวโลกเร็วๆนี้ครับ แล้วก็หากท่าน สนใจในโครงการใด พื้นที่ท่านเหมาะไหมหรือจะร่วมโครงการได้แบบไหนครับก็ ติดตามแล้วก็ปรึกษาโทรหาได้ตามเบอร์โทรขั้นต้นที่บอกไว้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ